สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาในเมนูผัดหอยลายนะคะทุกคน ก่อนหน้านี้เราใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงผัดผัดให้หอมๆค่ะ แล้วก็ใส่หอยลายนะคะ ผัดหอยลายพอสุกแล้วเราก็จะมาปรุงรสกัน อันนี้เราทำเครื่องปรุงรสไว้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะเครื่องปรุงรสไว้ให้นะคะ แล้วเราก็ใส่พริกเผาลงตามไปค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดให้เข้ากันนะคะทุกคน ผัดจนกว่าหอยมันจะสุกนะคะ ผัดพอคิดว่าจะสุกแล้วเราก็ชิมน้ำดูนะคะว่าพอดีหรือยัง ถ้ามันพอดีเราไม่ต้องเติมอะไรเราก็ปล่อยน้องให้สุกไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะทุกคน พอน้องใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราก็มาใส่ใบโหระพาค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า